สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลุงเนทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟรูแปงนะคะ เป็นเซิร์ฟเด็กช่าง เดี๋ยววันนี้เราจะเอาตัวของแฟน ไปทำการเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าแฟนเข้ามาเจอแล้วจะตกใจไหม เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่งตัวกัน เสร็จแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือชุดของแฟนที่เราเอาไปเปลี่ยนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าถ้าแฟนมาเห็นแล้วเขาจะตกใจไหมคะ
A few moments later.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับลุงเนทนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟรูแปงกันนะฮะ เป็นเซิร์ฟเด็กช่างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเซิร์ฟรูแปงแล้วนะฮะ อ๋อ แล้ว เอาเดี๋ยว เอ๊ะ หึ แล้วทำไมตัวผมเป็นเงี้ย ใครเอามาแต่งตัวผมเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ใครมาแต่งตัว อะไรตีนเป็ดว่ายน้ำเหรอ <laughs> เดี๋ยวใครมาแต่งตัวผมวะ เดี๋ยวนะผมมาถามคนอื่นก่อนว่า อะไรทำไมเซิร์ฟ bug เหรอ เฮ้ย เซิร์ฟน่าจะ bug นะครับทุกคน อยู่ๆตัวผมก็มาเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ อะไรวะเนี่ย แต่งตัวอะไรกันเนี่ย พายโมงโหผมก็ไม่มีอยู่แล้วจะไปแต่งตัว ผมร่วงหมดหัวกันแน่เลย เดี๋ยวผมไปถามคนอื่นก่อนว่า ตัวผมเป็นยังไง
กด Q อ่ะให้มันเปิดเพลงอ่ะมันจะสร้างกุญแจเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลองดูลองดู
อ้าว สวัสดีครับ ลืมเปิดไมค์สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
เซิร์ฟ bug ป่ะครับ
บักยังไงอ่ะ
ดู ตอนแรกผมไม่ได้แต่งตัวเงี้ยแล้วสภาพผมเป็นเงี้ย
อ๋อ
ขอไป
ลอง reskin ใหม่
ซื้อ reskin เลยพี่บัตร reskin อะตลาดโลกบาทหนึ่งใช่
reskin เหรอ
ใช่
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้า
โอ้ยโอ้ยไอ้น้อง
ถ้าไม่ซื้อก็ไปแต่งตัวตามร้านก็ได้ร้านเสื้อผ้ามีให้แต่ง
เวอร์ไปป่ะน้อง เอ้
อ๋อ
ยคอนเวิร์ตสีแดงอะมา
ครับผม
แต่ผมว่าใช้บัตร
หากูดิ
skin ง่ายกว่า
อ๋อหาซื้อที่ไหนครับ
ใช้แม่งไปหลายที
บัตร reskin
เอ้ยเขาเพิ่งเกิดน้อง
บัตร skin ซื้อไอ้ตรงตลาดกลางเลยอะ
ตลาดกลางอ๋อขอบคุณมากครับ
ตลาดโลกอะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้ตรงไอ้ไหนผมบอก
ไอ้ยมึงขึ้นมาดิให้ขึ้นมาดิ
ตรงไหนวะ
เฮ้ยผมงงว่าทำไมผมแต่งตัวอย่างงี้วะใครมาแต่งตัวผมเนี่ย เฮ้ย
ที่มันเป็นคนยืนอยู่อะแล้วที่มันขายของอะ
แล้ว บัตร skin เขาขายเท่าไหร่ครับ
ขายแบบไอ้ถ้าซื้อตลาดโลกมันขายถูกอะใบละบาทเองมั้ง
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ใบละร้อยใบละบาทอะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ถ้าตลาดโลกอะ ถ้าไปซื้อตามคนขายน่าจะแพง
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แบบขายกันเองอะแพงครับไม่เป็นไร
ครับ เฮ้ยตัวใครมาแต่งตัวเขาวะเองได้เล่นปะ
เขาไม่ได้เล่น
อ้าวเหรอนั่นมันเป็นเงี้ย
จะไปรู้ตัวไหมตัวเข้าอยู่คนเดียว
เอาที่ผมไหมเดี๋ยวผมให้เอาที่ผมป่ะเดี๋ยวผมให้
เหรอ ครับครับพี่ชายอ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ ผมงงอะใครมาแต่งตัวผม
เลขอะไรอะ
ผมถามแฟนผมมันบอกไม่ได้แต่งไม่รู้มันมาเล่นหรือเปล่า
อ๋อ
ผมเพิ่งเข้ามา
ผมให้ละ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เอาไปใช้ตรงข้างในก็ได้แบบตอนที่มันมีคนรบกวนอ่ะตอนนี้อาจจะมีคนมาชนมาโดนได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ไม่ได้แต่งจริงเหรอแล้วเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกเขาไม่ได้แต่งตัวงี้นะ
ตัวไปเล่นตอนไหนเปล่า
เขาเล่นตอนไหนอะเขาเพิ่งเข้ามานี่เองแล้วใครมาแต่งตัวเขาเงี้ยโอ้โหดูแต่งตัวเลย <laughs> มันเข้ากับกบมากเลยเนี่ย ใช่อ่ะ เออเดี๋ยว แต่มันก็เท่ดีนะ เท่ไหม เท่นะ เออ โอเคเดี๋ยว รถ เบิกรถหน่อยละกัน รถคันนี้จะพังแล้ว ไม่เอา เปลี่ยนรถใหม่ รถไม่เก็บ จึ๊ก รถไหนนะแรงๆคันไหนเอ่ยคันนี้ R34 R32 ผมว่ามันก็ยังไม่แรงพอนะ โห R35 อยากได้มากเลยอ่ะ โหคันนี้โดเนทนะฮะคันนี้โดเนท ค่อนข้างจะแพงนะคันนี้ ผมอยากได้มากมันแรงอ่ะ R3 เฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย แอดเหรอ แอดมาทำไมตรงเนี้ย เบิร์รถกัน คันนี้ นี่แหละคันนี้ละคู่ใจ ลุงเนต้องบอกคันนี้สิ่งไปเลย เดี๋ยวเราจะไปปวดโรงเรียนอื่นกัน ไปขอตังค์ดีกว่าถ่ายตังค์โรงเรียนอื่นดีกว่าขอตังค์ หวังว่าเขาจะให้นะ เซิร์ฟนี้สามารถมาเล่นได้นะครับสามารถมาเล่นกันได้นะฮะมัน ก็สนุกดีนะครับ สำหรับตัวผมแล้วตัวลุงเองแล้วก็ เล่นสนุกฮาๆเครียดๆนะไม่ได้ไปชกตีต่อยกับใครครับ ดิฟดิฟ เฮ้ยโอ้ลืมโรงเรียนอันนี้โรงเรียนเขียว โห โหเขาตีกันน่ะ เฮ้ยเราจะไปแจมกับเขาดีเปล่า โหเขาตีกันอ่ะผมน่ากลัว เฮ้ย นี่มีคนเต้นนะครับผมให้คุย โหเขาตีนะโรงเรียนดำอะโรงเรียนผมนะเนี่ย
เฮ้ย
ผมไม่เอาดีกว่าผม
โอ้ย
ยืนดูเขาดีกว่าน้องสาว
จะขับเลยเหรอ โอ้โห
ครับ
ไปสักมาเหรอพี่
ใช่
สวัสดีจ้าสุดสวย
ไปสักรอยเดิม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักลุงเปล่า
ใครอะคะ
ลุงเนตรไง รู้จักเปล่า
ลุงอะไรนะ
ลุงเนตรไง
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
โอเคฮะ จะมาขอตังค์ก็ไม่น่าจะได้แล้วเขาตีกันเต็มเมืองเลย เอ๊ะเต็มหน้าโรงเรียนเลย เราไปโรงเรียนอื่นดีกว่าไปขอตังค์โรงเรียนอื่น งอนงอน งอน ดิบดิบดิบเกือบ นี่โรงเรียนนี้ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่ได้ถีบรถใส่
สวัสดีครับ
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอะไร
สวัสดีครับ ขอตังค์หน่อยได้มั้ย
เอาอะไร
จะให้เท่าไหร่ล่ะเอามาให้หมดอ่ะ
เองจะเท่าไหร่อ่ะ
เองมีเท่าไหร่ล่ะ
17 ล้านอ่ะ
ขอสร้างตัวหน่อยได้ไหมฮะ สักนิดหนึ่งก็ได้ครับผมเพิ่งเข้ามาครับ โอ้ thank you ครับ ขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณครับ <laughs> เดี๋ยวไปขอคนอื่นอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถผมรถผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถกู ออกมา เฮ้ยรถกู เฮ้ย โถ่บ้า แต่งตัวดูดีมาขโมยรถคนอื่นขับอีกนี่ สงสารข้าเลยเนี่ย ดูดิสภาพ ใครมาแต่งตัวเนี่ย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟรูแปงนะฮะเป็นเซิร์ฟเด็กช่างนะครับทุกคนสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับเซิร์ฟเข้าฟรีนะฮะไม่ต้องกรอก whitelist นะครับผมเซิร์ฟสนุกมากครับ เล่นสนุกมากแล้วก็คนในเซิร์ฟเป็นกันเองมากครับผม สามารถกดเข้ามาเล่นกันได้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับ